ไม่อยู่บ้านยาวต้องทำอย่างไร ถึงจะประหยัดไฟและปลอดภัยในช่วงวันหยุดยาว สนพ.มีเทคนิคดีๆ ที่จะช่วยให้ทุกบ้านได้ประหยัดค่าไฟฟ้า ช่วยเพิ่มความปลอดภัยในช่วงวันหยุดยาว เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายจากไฟฟ้ามาฝากกันครับ ปิด ปลด 2 วิธีง่ายๆ ทำได้ทุกบ้านทันที ปิด ปิดไฟทุกดวงและปิดสะพานไฟหรือเบรกเกอร์ในส่วนที่ไม่ได้ใช้งาน เช่น แอร์ เครื่องทำน้ำอุ่น และอื่นๆ เพื่อไม่ให้มีการจ่ายไฟและป้องกันไฟฟ้าลัดวงจร ปลด ปลดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ไม่ได้ใช้ รวมถึงปลั๊กรางหรือปลั๊กพ่วง เพื่อไม่ให้เสียค่าไฟโดยไม่จำเป็น และลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุ ปรับเปลี่ยน 2 วิธีที่ต้องใส่ใจ เพื่อความประหยัดและปลอดภัยในระยะยาว ปรับ ปรับพฤติกรรมการใช้ไฟฟ้าให้ประหยัดจนเป็นนิสัย ไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องค่าไฟฟ้า และยังช่วยชาติให้ประหยัดพลังงานได้ด้วย เปลี่ยน ควรสำรวจอุปกรณ์ไฟฟ้าที่จำเป็นต้องเปิดทิ้งไว้ หากพบว่าชำรุด ควรรีบเปลี่ยนหรือซ่อมแซมทันที นอกจากจะเปลืองไฟ ยังอาจจะเกิดเหตุไม่คาดฝันได้